ทุกคนครับ ผมอยู่ Times Square ที่ Newyork นะครับ และการมาครั้งนี้ไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าเราเป็นตัวแทนจากประเทศไทยนะครับ มางาน Samsung Unpacked เปิดตัว Galaxy Z Fold 4 และ Galaxy Z Flip 4 และอลังการมากเพราะว่าเขาเปลี่ยนทุกจอใน Times Square เป็น Samsung หมดเลย เล่นใหญ่มากเกือบทุกจอใน Times Square ที่ Newyork เนี่ยขึ้นเป็นสมาร์ทโฟนพับได้ที่ทุกคนรอคอย Galaxy Z Flip 4 ซึ่งอีฉันเป็นตัวแทนจากไทยเพียงหนึ่งเดียวมาเปิดตัวงาน Samsung Unpacked ที่ Newyork เนี่ยแหละครับ ซึ่งตัวงานนี่ก็มีอะไรมาอวดเต็มไปหมดเลยฟีเจอร์ใหม่ๆนะ และงานนี้เว้ยน้อง Millie Bobby Brown หรือว่าน้อง Eleven จาก Stranger Things ก็มาร่วมงานด้วย ซึ่งน้องฝากบอกแฟนๆอาสาพาไปหลงว่า น้องรักประเทศไทยและน้องชอบกินแกงส้มชะอมไข่กุ้งคักหลาย อันนี้น้องไม่ได้พูดผมพูดเอง <laughs> เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวทั้งงานทั้งฟีเจอร์ของรุ่นนี้กันว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง บอกเลยว่าผมอยากได้แล้ว คนดูก็น่าจะอยากได้เช่นเดียวกัน พร้อมไหม พร้อมสิ ไป Newyork กัน นี่ไม่ได้แบบว่าใครเข้ามาก็ได้นะ นี่คือต้องได้รับเชิญเท่านั้นไฮ กาดดุซะด้วย ตื่นเต้นเลยนะ ซึ่งเข้ามาในงานเราก็จะเจอเป็นเลาส์ต้อนรับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้มีคอนเสิร์ตด้วยใครเล่นนะครับ มิลลี่บ้านเรานะ <laughs> คนดูตอนนี้น่าอยากรู้ว่า Galaxy Z Flip 4 เนี่ยทำอะไรได้บ้าง และในงานเนี่ยผมบอกเลยว่า ว้าวที่สุดในโลกเลย Z Flip รุ่นนี้แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่แบบฮอตฮิตมากนะ คือสาวๆก็รู้สึกว่ามันเหมือนพกตลับแป้งนึกออกปะพกง่าย แล้วก็เหมือนเป็น gadget เป็น accessory ผู้ชายก็รู้สึกว่าเวลาแต่งตัว casual อย่างเงี้ยก็ใส่กระเป๋าเสื้อแบบปุ๊บมันก็แบบหายไปเลยอ่ะหรือว่ากางเกงยีนที่บางคนใส่ขาเล็กๆอ่ะกระเป๋ามันจะตื้นเหลือเกินนึกออกไหมรุ่นใหม่ยังคงเฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่อัปเดตมาก็คือความเร็วที่มากขึ้น แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับอันนี้แข็งแรงขึ้นด้วย เพราะเนี่ยเป็นหน้าจอ Ultra Thin Glass 2.0 นะครับ ก็ทำให้แข็งแรงกว่ารุ่นเดิมนะ เขาบอกว่ารับประกันการปิดเปิดปิดเปิดได้ 200,000 ครั้ง รอบนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังที่คุณเห็นทั้งหมดนี้เนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นแค่จอ LED ฝั่งหนึ่งเป็น Galaxy Z Fold 4 ส่วนฝั่งนี้เป็น Samsung Galaxy Z Flip 4 โคตรเท่เลย ตอนนี้ก็เป็นจุดที่รอถ่ายรูปนานมากเขาต่อแถวนานเหลือเกิน ไปต่อดีกว่า <laughs> จะหยิบไปสักเครื่องจะรู้ไหมนะอ่ะรู้เหรอรู้เหรอ ตรงนี้เขาก็จะมาให้ดูสีของเครื่องนะครับ เครื่องที่เราถือเนี่ยเป็นสี Bora Purple เป็นสีม่วงที่กำลังมามากๆนะ แล้วก็สีอื่นๆเนี่ย เฮ้ย สวยมากๆเลย รวมถึงเคสแล้วก็อ c เซสซอรีต่างๆนะครับที่เปิดตัวมาพร้อมกันก็คือ โอ้ย สวยบ้าไปแล้ว เหมือนเราซื้อมือถือเราก็ได้เครื่องประดับอีกชิ้นหนึ่งใส่ตัวเลย น่ารักมาก เป็นเขียวที่ถูกต้องมาก แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเงิน navy นะครับ เหมือนบ้านผมเลย พอใส่เคสพวกนี้เวลาเราถ่ายรูปต่างๆ มุมแปลกๆต่างๆ ก็ไม่ต้องกลัวว่าคุณ Flip จะถลอกนะครับใช่ไหมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูไฮไลท์ว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันทำอะไรได้เยอะมากๆเลย มาตรงนี้ครับเจ๋งมากๆ ตอนแรกเนี่ยมีสีในใจที่เลือกจากเมื่อกี้แล้วใช่ไหมแต่มาเจออันนี้ เราสามารถ customize สีของเครื่องเองได้เว้ย ทั้งตรงขอบ ทั้งข้างหน้า ทั้งข้างหลัง แล้ว customize เองได้ทั้งหมด แล้วก็มีสีให้เลือกเนี่ยคือโคตรสวยเลยคุณก็เลือกได้ตามความชอบนะครับหรือว่าใครสายมูเนี่ยก็เลือกตามดวงไปเลยอ่ะใครโสดก็ใส่ชุดแดง ทาปากแดง จุดธูปแดง เลือกสีแดงให้หมดหน้าหลัง แล้วก็ไปไหว้พระตรีมูรติเลยจ้า เผื่อจะได้แฟนนะ ส่วนใครมีแฟนแล้วก็เผื่อได้แฟนสาขา 2 3 นวัตกรรม Bespoke เนี่ยนะครับ เราจะเห็นกับตู้เย็นซัมซุงที่อันนั้นผมชอบมาก มันน่ารักมาก คือเรา customize สีต่างๆ ได้เนี่ยหรอปะฝาข้างบนเป็นยังไง ข้างล่างเป็นยังไง เอาตู้ freeze เป็นสีอะไร แล้วมันเกิดขึ้นกับ Galaxy Z Flip 4 แล้ว กล้องของรุ่นนี้ก็มีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยให้เลนส์มา 2 ระยะก็คือ wide แล้วก็ ultra wide นะ เป็นเลนส์ขาเรียวในตำนาน ใช้เลนส์นี้ถ่ายเนี่ยจากราวสูงเมตรครึ่งกลายเป็นสูง 175 ไปเลยค่ะ และข้อดีของรุ่นนี้ครับ ปกติเวลาเราจะเซลฟี่ด้วยสมาร์ทโฟนปกติเนี่ยเราก็จะใช้กล้องหน้าใช่ไหม แต่พอเรา flip ได้เนี่ยเราก็ใช้กล้องหลังเนี่ยนะครับถ่ายเซลฟี่สบายเลย ความละเอียดก็จะเยอะกว่านะ แล้วก็เวลาไปทานข้าวกับเพื่อนกับแฟนเนี่ยก็ใช้ ultra wide ถ่ายเก็บได้ครบ รวมถึงเวลาพับลงแล้วเนี่ยถือจับง่ายครับ เดินถ่ายวิดีโอถ่าย vlog เนี่ยคือเหมือนใช้ action cam แต่ว่าถ่ายที่มือได้ดีกว่า เจ๋งมากอันนี้คือได้ใช้จริง ๆ แน่ ๆ ครับ แล้วก็พวกเราชาว Socialcam ถ้าเกิดทำคอนเทนต์ด้วย Instagram ทำ Reel หรือว่าใน Facebook ก็ตามนะครับ คือไอการพับแบ่งจอของเขาเนี่ย ไม่ได้แบ่งแค่ในตัวคาเมราเรานะ อันเนี้ยอยู่ใน Reels เป็นอย่างนี้ใช่ไหมพับปุ๊บเขาจะแบ่งมาอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถไปตั้งเอาไว้ใช่ไหมครับ แทนขาตั้งแล้วก็กดแล้วก็อัดแล้วก็เต้นได้ คือทุกคนตอนนี้ถ้าเกิดจะหาขาตั้งก็ใช้อะไร ใช้ขวดน้ำใช้แก้วน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยหาอะไรมาพิงหากระเป๋ามาพิงอันนี้ไม่ต้องอีกต่อไปนะครับ วางไว้อย่างเดียว แต่ว่าก็วางไว้ในที่ที่ปลอดภัยด้วย ถ้ามีคนหยิบไปด้วยความรวดเร็วเนี่ยเราจะเรียกเหตุการณ์นั้นว่า flip หาย flip หายแล้ว และจอของฝาหน้านะครับสามารถ preview ให้คนที่โดนเราถ่ายเนี่ยเห็นหน้าตัวเอง อันนี้ก็เวลาเราถ่ายแฟนเนี่ยเขาจะได้มั่นใจขึ้น เพราะว่ารู้มุมเบ้าหน้าตัวเอง ตัดปัญหาการตีกันเพราะว่าถ่ายรูปไม่ถูกใจแฟนนะครับ และรุ่นนี้สามารถปรับ ratio ของ preview ได้แล้วด้วย หลังจากที่มินิคอนเสิร์ตจบลง เธอคนนั้นก็ได้อยู่ทุกสายตาของคนในงาน มิลลี่บ๊อบบี้บราวน์ผมตะลึงจนฟังเธอไม่ทัน และถ่ายวิดีโอมาได้นิดเดียว เสือกเป็นแนวตั้งด้วย
เธอพูดว่าไง เห็นคนไทยคนนี้หรือเปล่า หรือเธอบอกว่าเมื่อเช้า เธอกินข้าวไข่เจียว ไม่มีพริกน้ำปลาไม่มีซอสศรีราชากิน อยากกินแกงไตปลาขนมจีนที่พัทลุง Samsung Samsung Samsung
เออเขาพูดเร็วจนแรปผมฟังเขาออกคำเดียวคือคำว่าซัมซุงอะ <laughs> แต่น้องน่ารักสวยมากๆครับ ดีใจที่ได้เจอ ก็นี่แหละครับ Samsung Galaxy Z Flip 4 มันดีเหลือเกินมันก้าวข้ามสมาร์ทโฟนที่เราเคยใช้มา และที่สำคัญมันสวยมากๆครับ และฟังก์ชันก็เจ๋งด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความแข็งแรง เพราะว่าพิสูจน์มาตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับ พับเข้าพับออกพับไปเหอะมันไม่พังง่ายๆ และรุ่นใหม่นี้แข็งแรงกว่าเดิมอีก ส่วนใครที่ใช้มือถือทำงานเยอะๆ Galaxy Z Fold 4 ก็เปิดตัวมาพร้อมกัน ทั้ง 2 รุ่นก็สามารถจับจองได้แล้วนะจ๊ะที่ประเทศไทยของเรา ขอบคุณ Samsung ด้วยนะครับ ที่ชวนมา Newyork งาน Samsung Unpacked ครั้งนี้ แล้วก็ดูแลเราดีอย่างกับลูกในไส้ เดี๋ยว EP หน้าจะพา Samsung Galaxy Z Flip 4 ไปเที่ยวข้างนอกใน Newyork กันครับ รอติดตามด้วย
ส่วนวันนี้ไปแล้ว bye bye
Love you รู้ไหมคนดู Love you love you นะ Bye.